ไหนลอง music มา เนี่ยเห็นไหมเขาควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนเมื่อกี้เขาเหมือนช็อตไปพักหนึ่งแล้วเขาก็
เมื่อกี้เป็นอีกคนเลยนะ มือไม้มันไปเหมือนแบบเหมือนโดนสวดพันยักษ์อะแล้วก็แบบไปเองไม่รู้ตัว
เป็น แฟนลองหักโคตรแมนได้ควงแขนคงฟินหลายสิเด้งท่าใดให้ได้
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เขาต้านทานเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลย มันเหมือนมันเป็นภาวะโดนสะกดจิตอะไรบางอย่าง
อยู่คนเดียวเถอะค่ะ
ชอบเต้นนี่คือชอบเต้น
เดี๋ยวสักพักเขาจะร้องไห้แล้วค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นลงสวิง
ตัดสลับ
แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สาวๆควรต้องรู้เลยว่าผมเป็นคนที่ชอบเต้นมากนะครับขณะที่แบบเดินตลาดมีเพลงหรือว่าเขาเปิดเพลงนะครับก็จะเริ่มละอาการเริ่มออกแล้วครับเท้าเริ่มไปแล้วแล้วเพื่อนก็จะแบบมึงนิ่งๆคนมองแล้วอะไรประมาณนี้ครับที่ไหนบ้างใช่ไหมครับก็จะมีที่ตลาดครับ ห้างครับที่ทำงานก็เต้นครับก่อนที่จะเตรียมรถนะครับมันจะมีเวลาที่เหลืออยู่ประมาณชั่วโมงถ้าเพลงไหนฮิตก็เต้นได้หมดครับก็จะดูก่อนแล้วก็เต้นตามครับถ้าเพลงเร็วก็รั่วเลยหัวมุดอย่างเงี้ยครับถ้าอยู่กับแฟนถ้าเขาไม่อายก็เต้นครับที่เต้นนี่ก็คือลงโซเชียลด้วยครับเป็นสายคอนเทนต์ตอบคอมเมนต์บ้างครับเวลาว่างก็จะตอบถ้าเป็นแบบว่าเครียดเรื่องงานก็อัพลงครับร้องไห้ก็อัพลงไม่ไหวท้ออะไรเงี้ยก็จะเพ้อลงโซเชียลก็จะเพ้อเลยครับแบบพิมพ์มั่งลงแบบเป็นรูปบ้างให้แบบรู้ว่าเราเหนื่อยนะบางทีคนที่บ้านก็มาให้กำลังใจว่าสู้ๆอะไรประมาณนี้ครับกับแฟนคนเก่าเหรอครับถ้ามีเสียใจผมก็ลงโซเชียลครับบางทีก็ลงให้เขาได้รู้เลยว่า เราเสียใจนะก็เป็นคลิปร้องไห้ครับก็ตอนนั้นเราทำงานพาร์ทไทม์แล้วทีเนี้ยครับมีเพื่อน แบบไปเที่ยวแล้วบังเอิญครับแฟนที่ขับรถบิ๊กไบค์ผมเข้าโรงแรมมันจอดอยู่ข้างห้องกันก็เลยไปที่โรงแรมก็เคาะประตูครับเจอแฟนตัวเองครับใส่ผ้าขนหนูเดินออกมาจากห้องน้ำ แล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบ ลองอัดคลิปก็ทำไมต้องเป็นกูด้วยที่เจ็บเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยให้เงินเขาด้วย แต่พอมาปุ๊บก็อยากจะสื่อความหมายให้เขารู้แต่เขากลับไม่ใยดีมีคำหนึ่งที่เขาพูดออกมาว่าถ้าลืมกูไม่ได้ก็ตายตายไปซะ ก็เหมือนกับแบบเพื่อนบอกด้วยว่าเฮ้ยมึงต้องลงโซเชียลให้เขารู้นะเพราะบางทีมึงมาพูดกับกูเขาไม่ได้รู้เรื่องที่มึงพูดกับกูมึงลงให้เขารู้ไปเลยมันก็จะมี เพลงอะครับ แล้วก็ร้องไห้ ในณเวลานั้นครับเวลาที่เราเจอเหตุการณ์นั้นครับ ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟนะครับถึงผมจะชอบเต้นแต่ผมไม่เคยคิดเล่นๆกับคุณนะครับ อย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
เดี๋ยวนะผมทำอารมณ์กับคุณไม่ถูกจริง คุณเพิ่งเต้นหน้าร้าน
ใช่
ลูกชิ้นโกเด้ง คุณเพิ่งเต้นหน้าร้านลูกชิ้นสักพัก
แล้วสักพัก อัดคลิป
ผมก็ไปเจอเธอ เข้ามา แฟนนะครับผมก็ลงโซเชียลให้เธอรู้ครับแล้วฝากถึงสาวๆ30 คนที่ชอบเต้นนะครับ
อะไร ไบโพล่ากราฟอารมณ์ขึ้นลงมาก
ฮะ อ่ะก็ถือว่าโซเชียลก็เป็นที่ที่คุณระบายทั้งสุขและทุกข์
ครับ
มันเหมือนเพื่อนเราอยู่ในนั้น
ใช่ครับ
ครับ เอาอย่างนี้เอาทีละเรื่องก่อนเคลียร์กันเป็นเรื่องๆก่อน ไอ้เรื่องชอบเต้น
ครับ
ชอบเต้นแบบ
อาการนี้มันเป็นมานานหรือยังครับ
เป็น
มันไปรับเชื้อจากอะไรมาครับ
ก็เหมือนแบบว่าเราเคยแบบไปแข่ง sport dance ครับ ใช่แล้วก็ซึมซับจากตรงนั้นมา
อ๋อ แสดงว่าถ้าอยู่ๆมีเพลงเปิดมานี่มันอะไรบางอย่างคุณจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลยครับ
เต้นได้เลย ไอ้บ้าไม่เชื่อหรอก
ฮะไหนลอง music มา เนี่ยเห็นไหมเขาควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนเมื่อกี้เขาเหมือนช็อตไปพักหนึ่งแล้วเขาก็
เมื่อกี้เป็นอีกคนเลยนะ มือไม้มันไปเหมือนแบบเหมือนโดนสวดพันยักษ์อะแล้วก็แบบไปเองไม่รู้ตัว
เป็น แฟนหลอกหักโคตรแมนได้ควงแขนคงฟินหลายสีแดงท่าใดให้ได้
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เขาต้านทานเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลย มันเหมือนมันเป็นภาวะโดนสะกดจิตอะไรบางอย่าง
อยู่คนเดียวเถอะค่ะ
ชอบเต้นนี่คือชอบเต้น
เดี๋ยวสักพักเขาจะร้องไห้แล้วค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นลงสวิง
ตัดสลับ